กลับมา รู้ลมหายใจ กลับมารู้ลมหายใจนะฮะ แต่เรายังอยู่กับตัวว่างอยู่นะกลับมาเห็นลมหายใจเห็นทั้งสองฝั่ง ใครหายใจเบาอยู่ก็หายใจแรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็หายใจปกตินะฮะอยู่กับลมหายใจเท่ากับอยู่ทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือจิตว่าง นะฮะที่นิ่งเฉยว่างสงบ ไม่มีอะไรเลย นะว่าง ว่างจากการเป็นตัวตนว่างจากความมีตัวตนของตน ว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทาน ว่างจากเครื่องร้อยลัดทั้งปวง อันนี้คือความว่างในขณะเดียวกันเห็นนะ ลมหายใจเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเห็นความเปลี่ยนแปลงในความไม่เปลี่ยนแปลงเห็นสังกตธรรมในอสังกตธรรม เห็นธรรมฝั่งสมมุตินะฝั่งสมมุติคือฝั่งรูปนามขันธ์ห้า อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งวิมุตตินะคือฝั่งหลุดพ้นนะรูปนามขันธ์ห้าคือฝั่งสมมุตินะที่ยังมีตัวเรียกต่างๆรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยต่างๆเนี่ยอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง ลองขยายการรับรู้จากลมหายใจอย่าทิ้งตัวจิตว่างนะคะรับรู้จิตว่างไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นใบหน้าทั้งใบหน้า เห็นแขนทั้งสองข้างพร้อมๆกัน เห็นก้นที่กระทบพื้นเห็นด้วยความรู้สึกด้วยตาปัญญา เห็นขาทั้งสองข้าง เห็นทั้งตัวทีเดียวเลย เนี่ยเราเห็นทั้งหมดเลยทั้งตัว ในขณะนี้เราเห็นจากจิตว่าง เห็นทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือจิตว่างอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวเราเนี่ยนะเห็นกายเนี่ยที่ทั้งกาย ในขณะที่เราเห็นกายเราก็จะรู้เห็นความรู้สึกที่กายด้วยความรู้สึกที่มันร้อนๆนะมีร้อนๆหนาวๆเย็นๆตามผิวกายนะหรือแม้จิตของเราถ้ามันญาณมันกล้าแข็งเนี่ยมันก็จะหยั่งเข้าไปในรูปนามขันธ์ห้าหยั่งเข้าไปในเนื้อในเอ็นในกระดูกเห็นการแตกดับมันยิบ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 ไปหมดแต่ถ้าใครไม่เห็นสิ่งนี้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ไม่สำคัญไม่จำเป็น ที่จะต้องเห็นแต่ใครเห็นมันก็ถือว่าญาณคุณแก่กล้าหยั่งลงไปแต่ไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าญาณเราไม่แก่กล้านะเราขณะนี้เราอยู่กับญาณคืออยู่กับตัวจิตว่างคือตัวญาณตัวนี้ หรือวิปัสสนาญาณจิตว่างตัวนี้คือวิปัสสนาญาณหรือญาณหรืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตัวเดียวกันหมดนะทำหน้าที่เห็นการทำงานของรูปนามขันธ์ห้าที่แตกดับนะไม่มีสาระแก่นสารอะไรที่เราจะยึดเป็นตัวเป็นตนได้เลยมันเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุดินน้ำลมไฟเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ไม่มีตัวตนให้เรายึดได้เลย เนี่ยเราเข้าสู่อานาปานสติขั้นที่13นะเห็นการแตกดับของรูปนามขันธ์ห้า มันก็จะเกิดการจางคลายเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่เบื่อก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องเบื่ออันนี้ทำไปตามอานาปานสติ16ขั้น เบื่อนะเกิดความวิราคะเบื่อในอะไร ในความ มันแตกดับมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่เราจะยึดมั่นเป็นตัวเป็นตนได้เลยเห็นแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายเพราะสิ่งนี้มันทำให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลามันเกิดทุกข์อยู่ตลอดเวลาคือมันทรงอยู่สภาพเดิมไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะเห็นความจางคลาย นะฮะ แล้วก็เห็นการดับนะฮะไม่การดับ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 ไปตลอดเวลามาถึงขั้นที่15นะที่เห็นการดับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะเราจึงสลัดคืนขันธ์ห้านะฮะด้วยความ เรียกว่าจางคลายด้วยการเกิดเรียกว่าเขาใช้คำว่าปฏินิสักคะคือสลัดคืนขันธ์ห้าไม่เอาแล้วฉันไม่เอาขันธ์ห้าแล้วทิ้งขันธ์ห้าเข้าสู่สภาวะว่าง จิตว่างที่บริสุทธิ์กลับไปอยู่ในที่เดิมเมื่อกี้ใหม่เลยค่ะ ทิ้งทั้งหมดเลย ทิ้งขันธ์ห้าทั้งหมดที่เราพิจารณาอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะพิจารณาแล้วเราเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจึงทิ้งขันธ์ห้าเข้าสู่สภาวะว่างที่บริสุทธิ์ 100% ที่เราเข้าไปเมื่อนี้กลับเข้าไปใหม่ ไปอยู่กับจิตว่างรู้ที่บริสุทธิ์รู้อยู่ว่างอยู่ นะอยู่ไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย เดี๋ยวจะเปิดระดับจิตที่หลวงพ่อเยื้อนพูดถึง3นาทีระหว่างนี้เราอยู่กับจิตว่างไปเรื่อยๆนะอยู่กับจิตว่างสบายๆผ่อนคลายหลวงพ่อเยื้อนท่านจะพูดถึงจิตว่างตั้งแต่ตัวนอกก็คือวิญญาณตั้งมั่นเป็นสมาธิ ที่อยู่ในชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยนะฮะตัวเนี้ยก็เป็นตัวจิตว่าง แต่เป็นตัวนอกที่ยังอยู่กับรูปนามขันธ์ห้าอยู่ คราวนี้เมื่อเราพลิกเข้ามาเมื่อกี้นะเราพลิกเข้ามาแล้วเราเห็นสภาวะสองฝั่ง เราก็จะเจอจิตว่างในตัวที่มันเป็นที่ตัวยังไม่ลึกมาก ใช่ไหมถ้าเราเห็นสองฝั่งเนี่ยจิตว่างจะไม่ลึกมาก นะฮะแล้วพอถึงอีกระดับที่เราทิ้งขันธ์เนี่ยจิตว่างมันจะเข้ามาลึกขึ้นที่แม่ชีถามเดียนเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยว่าทำไมมันเข้าไปลึกข้างใน การเข้าไปลึกข้างในนั่นแสดงว่าจิตคุณมีกำลังแล้วมันเข้าไปข้างในมากขึ้น เท่ากับคุณทิ้งขันธ์แล้วคุณไม่สนใจขันธ์เดี๋ยวลองฟังหลวงพ่อเยื้อนในระหว่างฟังหลวงพ่อเยื้อนเราก็จะอยู่กับจิตว่างครึ่งหนึ่งแล้วก็ฟังเสียงท่านอีกครึ่งหนึ่งเราจะเข้าใจถึงจิต3ระดับซึ่งเดียนอธิบายไว้ก่อนแล้วนะคืออันแรกอยู่กับวิญญาณตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นฝั่งสมาธิเป็นฝั่งสมถะสมาธินะเป็นสมาธิ ท่านจะเรียกสมาธิอันนี้ว่าเป็นสมาธิสังขาร เป็นสมาธิที่ปรุงขึ้นมานะให้อยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับการเดินหรืออยู่กับท้องพองยุบอะไรก็แล้วแต่หรืออยู่กับพุทโธ อันนี้เป็นจิตว่างที่อยู่ข้างนอก ส่วนอันที่สองเป็นจิตว่างที่อยู่สภาวะสองฝั่ง ยังอยู่ทั้งสองฝั่งมันก็จะไม่ลึก แต่มันมีอีกระดับหนึ่งที่เข้ามาถึงข้างในเมื่อกี้ที่เราพาทิ้งขัน เดี๋ยวลองฟังท่านนะคะ ระหว่างฟังก็อยู่กับสภาวะสองฝั่งจิตเราอยู่ข้างใน แล้วฟังเสียงท่านไปด้วยพร้อมๆกัน3 นาที
ถ้างั้นเราต้องพยายามเข้าข้างในให้มากที่สุด จิตเราจะไม่ออกข้างนอก จิตของเรามันมีสามส่วน
3 ส่วน
จิตนอก มันก็เห็นแต่ข้างนอก ถ้ากระดูกของเราก็ต้องให้จิตอยู่ข้างนอก นะจิตนอกมาพิจารณากระดูกของเรา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของเน่าเปื่อยต่างๆนานานั้นต้องจิตข้างนอก
เห็นไหม มันยังอยู่ข้างนอกอยู่กับขันธ์ห้า เห็นไหม อันนี้ยังเป็นจิตนอก
แล้วก็มาพิจารณา ให้เกิดความเบื่อหน่าย เสร็จแล้วจิตนั้นก็ต้องเข้ามาข้างใน
เมื่อกี้เราพิจารณาไปแล้ว
แต่ส่วนมากพิจารณาแล้วมันเข้าไม่ได้ ตัวจิตจริงๆมันไม่ได้เป็น เพราะมันเป็นสัญญา สัญญาที่เราต้องปรุงจินตนาการเพื่อปลด หลอมตัวเองไว้ ในความรู้ตรงนั้นไม่ให้ไปมากกว่านี้ จิตข้างในเนี่ย มันเป็นธาตุรู้ปราศจากรูป มีผู้รู้เกิดขึ้น ผู้รู้ภายใน ผู้รู้ภายในจะรู้เฉพาะภายในไม่ว่าเราจะเดินจะเหินไปไหนก็แล้วแต่ ก็จะรู้เฉพาะข้างใน
อยู่ข้างในไม่ได้ออก
ตามองเห็นข้างนอกก็ตามก็จิตตัวนี้ก็ไม่ตามไปหรอก
มันเห็นข้างนอกด้วยเห็นฝั่งข้างนอกด้วย
หูได้ยินก็หูได้ยินไป แต่ผู้รู้ข้างในก็ไม่ไปสนใจเสียงที่ได้ยิน
เห็นไหมคือสภาวะที่เรารู้จัก
หรือเครื่องสัมผัสทั้งหมด ในร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ย เราสัมผัสได้ แต่ในจิตตรงนั้น เขาจะรู้ตรงนั้น เขาไม่ไปสนใจเรื่องการสัมผัส เพราะตัวสัมผัสมันอยู่ข้างนอก มันไม่เข้าข้างใน คราวนี้เขาเรียกว่าจิตใน
ดูสองส่วน
จิตในไม่พอ
จิตในไม่พอ
เราอยู่จนนานๆจน คือไม่ไปไหนแล้วอ่ะ จะอยู่ตรงนั้นอ่ะ อำนาจของธรรมมันเกิดขึ้นที่เราไม่มีอะไร อำนาจอื่นมาเกี่ยวข้อง คืออำนาจของธรรมน้ำหนักมันเพิ่ม น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมา เพิ่มมา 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 จนสุดท้ายจิตเราก็มันไหลไปสู่ความละเอียด มันไหลไปเองนะ จิตมันไหลลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
เราไม่ต้องทำมันไปของมันเอง
มันก็ดิ่งไปลึกมาก จนเหมือนไม่มีอะไรเลย เวิ้งไปหมดเลยฮะ จิตมันละเอียด ตอนนี้จิตเรียนเวิ้งไปสุดท้ายก็จิตของเราก็ พ้นจากจิตในไปสู่จิตละเอียด ไปสู่จิตที่ละเอียดมาก ข้างในเรานี้เหมือนก็ซ้อนกันอยู่ เขาเรียกจิตซ้อนจิตผู้รู้สอนผู้รู้
ลองตามไปดูลองตามดู
มันซ้อนกัน เพราะมันมีตัวละเอียดลึกกว่าตัวที่เราเห็นเนี่ยละเอียดกว่านั้นอีก
รู้ในรู้
ฉะนั้นละเอียดตัวนี้ตัวนี้แหละมันก็เรียกฟอกจิตให้สะอาด เราฟอกจิตของเราให้สะอาดเข้าไปสะอาดเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายจิตของเราปราศจากความสกปรกจิตนั้นก็มีความเป็นอิสระเพราะว่ามันไม่มีความเศร้าหมองไปเกี่ยวข้อง
เข้าใจไหม เราเดินตามได้หมดเลยเรารู้จักจิตทุกดวงที่ท่านพูดถึงตั้งแต่จิตนอกที่อยู่ยังอยู่ข้างนอกๆ ไปพิจารณาเนื้อเอ็นกระดูกไปพิจารณาร่างกายเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูร่างกายที่มันแตกดับเนี่ยมันก็คือ แต่เราดูจากจิตใน เราใช้จิตในในการส่องเข้าไปดูแต่จิตในเนี่ยของเราไม่ออกมาด้วย นะฮะมันทำงานพร้อมกันตัวจิตในกับตัววิญญาณขันธ์เนี่ยนะฮะมันทำงานพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันจึงทำหน้าที่ที่ส่องเข้าไปดูข้างในมันก็ยัง แต่ว่าตอนเราดูเนี่ยตอนเราดูจากจิตในนั้นท่านจึงบอกว่าจิตตัวนี้มันไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยแต่มันก็เห็นการทำงานของข้างนอกหมดคือเห็นทั้งสองฝั่ง นะคะแล้วมันก็เข้าไปพิจารณาอันนี้อันที่หนึ่งแล้วมันมาถึงสภาวะสองฝั่งก็คือเนี่ยมันเห็นตัวในกับตัวนอกพร้อมกันสุดท้ายเมื่อเราทิ้งขันธ์มันก็เหลือแต่ตัวในเท่านั้นเอง ที่มันลึกที่มันละเอียดมากขึ้น นะคะพวกเราเจอสภาวะอันนี้กันเนี่ยทั้งหมดแล้วถึงให้มาฟังทีหลังแล้วเราจะได้เข้าใจว่ามันต่างกันอย่างไรแต่ไม่จำเป็น ที่จะต้องไปรู้ละเอียดอย่างนั้นเพียงแค่เรารู้สภาวะสองฝั่งกับสภาวะทิ้งขันธ์จบ มันจะไปแค่ไหนยังไงไม่ใช่หน้าที่ของเรามันเป็นเรื่องของจิตที่มันจะพัฒนาตัวของมันเองไป ด้วยตัวเองและถามว่าเราจะนำจิต ที่มันเข้าถึงตัวจิตนอกจิตในตัวนี้นะหรือจิตที่มันเป็นตัวบริสุทธิ์เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันมันจะเป็นประโยชน์ เมื่อความคิดเกิดขึ้นหรืออารมณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นมาทำงาน มันจะเห็นความคิดดับไปหรืออารมณ์ดับไปอย่างรวดเร็ว นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอย่างที่เมื่อกี้อธิบายว่าตัวนี้มันทำหน้าที่มันแข็งแรงมันเร็วกว่าขณะที่ตัวนี้มันทำงานเร็วมากนะความคิดเอ่ยความรู้สึกต่างๆเอ่ยมันเกิดดับเร็วมากมันมาเร็วมากแต่ตัวนี้ที่เราฝึกไว้ดีแล้วเร็วกว่าเนี่ยมันจะสามารถที่จะดับสิ่งเนี้ยนะฮะ มัน จะทำหน้าที่ของมันเองเราทดลองไปใช้ในชีวิตประจำวันเราจะค้นพบเลยว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะมีความ เรียกว่าอยู่กับความสงบมากขึ้น เฉยมากขึ้นนะฮะอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นเราเพียงแต่รับรู้มันมาแล้วมันก็ไปความคิดใดๆเกิดขึ้นมันมาแล้วมันก็ไป มันจะไปเร็วมันจะไม่ปรุงแต่งต่อยอดไปเป็นความทุกข์อันนี้คือประโยชน์ที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะเห็นผลด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นการฝึกในรูปแบบเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อที่ว่าเมื่อเราได้จิตที่มันแข็งแรงตัวนี้แล้วเนี่ยพอในชีวิตประจำวันเนี่ย เรามักจะหลงใช่ไหม อยู่กับความคิดอยู่กับอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่เมื่อเราฝึกจิตตัวนี้ดีๆมันจะดึงกลับเข้ามาดูตัวมันเองบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น มันจะมีกำลังมากขึ้นมันจะมีความเสถียรมั่นคงแข็งแรงตัวนี้มันเป็นตัวที่ยากกว่าแต่ตัวเห็นครั้งแรกเนี่ยมันง่ายเมื่อกี้ทุกคนเห็นหมดเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะพัฒนา นะคะ